ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ
ไฟแรงสูงประมาณสองหมื่นกว่าโวลต์
โอ้โห
เชื่อมแบบไม่ต้องดับไฟ
อ๋อ นี่นะคะคำว่าฮอตไลน์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
คือไม่ต้องดับไฟ เพราะว่าถ้าต่อไฟบ้านหลังนึงแล้วต้องดับไฟทั้งหมู่บ้านก็ไม่ได้นะ
อืม
เขาเลยต้องมีหน่วยฮอตไลน์
หน่วยฮอตไลน์
ครับเป็นหน่วยพิเศษ
เป็นหน่วยพิเศษนะคะ เป็นความหมายเป็นศัพท์เฉพาะตัวนะคะ
ว่าปอน ปอนบอกเท่เป็นพิเศษอะไรนะปอน
ก้าวไม่อยู่นี่ไม่ได้เลยนะ
แซวมากค่ะ
ฝากคลิปนี้ไปถึงพี่ก้าวนะครับ
เอฟ ซี อย่าไปฟ้องนะคะ เอฟ ซี
แสดงว่า
เจ้าหน้าที่ฮอตไลน์นะคะ
หม้อแปลงหม้อไฟจะมา
นี่
คนที่อยู่ที่นี่จะได้ใช้ไฟเป็นคนแรก
เอาเยอะ
ประเดิมก่อนเลย
นี่นะคะ
เพราะว่าเพื่อนมาติดตั้งทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะเพราะว่าหนูจะนอนโคกหนองนาหนูจะประเดิมไฟ
อ๋อ เหมือนเหมือนเหมือนเจ้าหน้าที่เข้ามาทุกวันเลยทำวันละอย่างวันละ step พอวันนี้เสร็จ
เอ๊ะน้องก้าวอยู่ไหน
เมื่อเจ้าหน้าที่คิดถึงน้องปอนน้องปอนบอก
เออรถรถมา
อ่ะเนี่ยนะคะ
พี่โจ้ลง
อันนี้เขามาเดินสายไฟ
ครับมาต่อไฟ
จะมาจะใส่
เสาไฟนี่มาจากอุดรนะ เขาบอกว่าเมย์เนี่ยหมายเลขหมายเลขหมายเลขเสาไฟ ตอนนี้นะ อันนี้คือหมายเลขเสาไฟ ที่เขาเขียนในในแบบแบบแปลน
นี่นะคะเราก็ดูนะคะ
ไม่ไม่ได้ใบอะไรเลย
ใบอะไรอยู่ดีๆก็ชี้ตรงเสา
นะคะก็จะมีหมายเลขนะคะหมายเลขของเสาไฟนะคะ
คุณหนิง บอกอะไรหรือเปล่า
เลขเสาไฟ
บังเอิญเนาะต่อ ต่อกันสองต้นก็พอดีได้หกตัวเลยนั่นนี่
เมฆ
แต่เจ้าหน้าที่
รางวัลที่หนึ่งบอก
เลขเสาไฟ
แล้วรางวัลที่หนึ่งนี่
ไปสิ
เจ้าหน้าที่เขาบอกเลขเสาไฟเด้อนี่ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งสี่
อ้าวแน่แน่
เอาจริงเหรอ
หนึ่งสี่เอาแล้วลอตเตอรี่
อาจจะออกสี่หนึ่งก็ได้
ตอนตอนที่ขนเสาไฟมาเนี่ยข้างล่าง
เจ้าหน้าที่
ข้างล่างจะ
ใบอะไรให้พวกยูทูบเบอร์ได้ฟังนะคะอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่
นี่นี่
ของช่างพงจะเป็นสองหนึ่ง
ไฟไฟเนี่ยเราเราเขาต่อมาเฉยๆใช่ไหม เขายังไม่เดินกระแส
อันนี้คือมีไฟอยู่
เขาจะเดินกระแสมาเลย แต่ว่าเราเรารอข้างนอก ก็คือเดี๋ยวเขาเดินเดินกระแสมาตรงนี้ไว้เฉยๆแล้วเขาก็เขาก็มีอันคัทเอาท์ตรงนี้เอาไว้อยู่ ถ้าเกิด
ตรงนี้มีคัทเอาท์
นี่ไงคัทเอาท์อันนี้คือคัทเอาท์มัน
อ๋อนี่คัทเอาท์บอก
ใช่เวลาเขาเวลาเขาเดินไฟเอาไว้ มันก็จะมีไฟในเส้นนี้
โอ้
พอมันมีไฟในเส้นนี้คือเขาก็จะเอาลงคัทเอาท์ไปก่อนเพราะว่ามันยังไม่ได้ต่อ
อ๋อนี่คือลงคัทเอาท์
ใช่ ถ้าเขาเอาจะเอาขึ้นเขาจะเอามีไม้ยาวๆมาติ๊กขึ้น
โอ้
ใช่
เพิ่งรู้เนี่ย
แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีก อันนี้ก็เป็นคัทเอาท์เหมือนกัน
อ๋อ
เป็นคัทเอาท์
อันอันอันไหนเหรอ อันที่ที่ง้างออกมาใช่ไหม
ตรงนั้น
ใช่
ที่ง้างออกมาใช่ไหมอันไหน
ใช่ที่ง้างออกมานี่
อ๋อ
เป็นคัทเอาท์
เป็นคัทเอา
มีคัทเอาท์ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ตรงนี้ อ๋อ
สองที่เลย
อืม นี่นะคะ ก็ไฟนี้ก็
เอฟ ซี มาบอก
ไฟร้อนนะคะ ก็
สิ่งที่เรารอ
เป็นหน่วยงานนะคะ หน่วยงานเฉพาะนะคะ ก็จะเป็นจะเป็นแผนกแผนกของเขาเลยนะคะ จะเป็นแผนกแผนกของเขานะคะ อันนี้ก็เป็น มันเป็นไฟฟ้าแรงสูงนะคะ สองหมื่นโวลต์นะคะ ก็ถือว่าโอ้โห อันตรายมากนะคะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นก็เจ้าหน้าที่มาวันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะนะคะ เฉพาะสายงานนะคะที่มาวันนี้นะคะ และวันนี้ก็มาทำการต่อสายไฟนะคะ เข้านาลุงนะคะ ก็ต่อไปพวกเราก็ใกล้จะได้ใช้ไฟแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ยินดีนะคะ ยินดีนะคะนี่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานอย่าง ปลอดภัยนะคะ ก็ safety ตัวเองนะคะ safety ตัวเองนะคะ นี่นะคะ ก็ เอาตอนนี้ก็มี เอฟ ซี นะคะมาแวะ แล้วก็ลงจอด เข้ามาข้างในได้ค่ะ เข้ามาข้างในได้ค่ะ
ขับรถเข้าไปก็ได้
ค่ะ นี่นะคะ
ตามสบายเลยครับ เดินเข้าไปถ่ายรูปได้ไปไหว้ได้ครับผม
นี่นะคะก็ เอฟ ซี นะคะ ก็ แวะ อ่ะนี่นะคะ เราก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำงานนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ อย่าลืม ที พี Coffee นะคะ สวัสดีนะคะ